เตรียมฉีดวันวันละแสนไตรมาสไตรมาสสามเป็นต้นไป ไตรมาสสามก่อนก่อนจะปิดช่วงไตรมาสสี่เพื่อเปิดต้นต้นปีเลย เก้าจะมาตรวจเจอที่สิบกว่า เพราะวันที่สิบสิบเอ็ดจะไปกรุงเทพไง แล้วก็เริ่มค่อยๆโพสต์อะไรนู้นอันนี้อะไรไปไง ไม่ได้สัมผัสอะไรกันนะก็บอกถ้าอย่างนั้นถ้าใส่ถ้าใส่แม้ไม่ได้สัมผัสก็บอกไม่ใช่กลุ่มเสี่ยง ทั้งหลายอ่ะเริ่มมาจากวอ เนี่ยวออะไรวอปอวออะไรนี่แหละ นะเลี้ยงรุ่นเลี้ยงอะไร
ตรงนี้มีผู้ว่าการ
เนี่ยตอนนี้ต้องมาดูลักษณะงานที่เป็นลักษณะคล้ายๆลักษณะแบบนี้จะมาช่วยได้เยอะหน่อย แล้วดูดีที่โล่งอากาศถ่ายเทสะดวก เออเพราะที่แรกเลยเนี่ยเขาคุมหมดเลยนะ ถึงเขาบอกว่าห้ามจัดเกินเกินห้าสิบเราก็เอาแต่สามารถขออนุญาตได้โดยที่เสนอว่า
แค่แค่วีคเอนก็คือศุกร์เสาร์ ตอนนี้พอดีเขาก็ฝากถามมาว่าว่าประเมินกันยังไงนะครับ
หนึ่งก็คนเขาก็กลัว สองเนี่ยมาตรการสบคที่ออกมา ใช่ไหมในเรื่องของกีฬาต้องแล้วอ่ะ ไม่ได้คิดแบบปีที่แล้วหมดว่าตอนที่มันยังไม่คุ้นชินไม่มีการโซเชียลไม่มีอะไรอ่ะ แล้วถึงก็ต้องไปมันมันมันไม่เยอะหรอก เห็นไหมทำลายที่บอกมาในจีนนั้นมาอยู่คนหนึ่ง
เร็วกว่านั้นไหมครับ เผื่อท่านนายกมีวงใน <laughs> พวกเราจะได้
ก็คือถ้าไม่มีอันนี้ก็ไม่เกี่ยวแล้วไง
ทั้งหมด
แต่ว่าโรงแรมเขาไม่สั่งปิดเขายกเลิกการสั่งปิด
วิดีโอด้วยนะ
หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาครับเปิดแอปพลิเคชันหมอชนะ นะครับแอปพลิเคชันของหมอชนะก่อนนะครับ ส่วนท่านที่เป็นคนเกาะ ท่านที่อยู่เกาะล้านให้แสดงบัตรหมอชนะครับ ดาวน์โหลดแล้วไม่ต้องสแกนนะครับเปิดเป็นแอปพลิเคชัน
ที่เข้าร่วมคุยกับภาคธุรกิจอะค่ะในส่วนหลักๆมีการหารือในด้านไหนบ้าง
วันนี้เนี่ยทางสมาคม ชมรมธุรกิจและการท่องเที่ยวของเมืองพัทยาในในทุกๆสมาคมชมรมเนี่ยนะครับที่หลักๆเนี่ย ได้มีการ ประชุมหารือกัน ซึ่งโดยปกติเราจะคุยกันทุกเดือนนะครับอย่างน้อยเดือนเดือนละครั้งอยู่แล้วนะครับสำหรับ ในการที่จะติดตามสถานการณ์ต่างๆโดยเฉพาะช่วงโควิด นะครับสำหรับในวันนี้เนี่ย ในประการแรกเนี่ยที่ได้มีการพูดคุยกันก็คือในเรื่องของ สถานการณ์เกี่ยวกับ เรื่องของโควิดและการป้องกัน โดยเฉพาะอย่างอย่างแรกก็คือในเรื่องของวัคซีนนะครับ ได้มีการพูดคุยกันถึงเรื่องการที่ทางรัฐบาลเนี่ย นะครับที่ได้จัดให้ว่าทางชลบุรีและเมืองพัทยาเนี่ยเป็นพื้นที่สำคัญในการที่จะ ฉีดวัคซีนให้กับประชาชนในพื้นที่เพราะว่าเป็นพื้นที่ ในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวนะครับซึ่งก็ได้มีการติดตามกันถึงเรื่อง จำนวนวัคซีนหรือว่ากลุ่มในการที่จะฉีดวัคซีนให้กับประชาชนในพื้นที่นะครับซึ่งก็ติดตามกันในส่วนของเรื่อง จำนวนของบุคลากรทางด้านการท่องเที่ยวในแต่ละ ประเภทธุรกิจที่เกี่ยวกับทางอุตสาหกรรมท่องเที่ยวนะครับที่จะต้องแจ้งให้ทางจังหวัดนะครับได้ทราบถึง จำนวน พนักงานนะครับหรือว่า คนที่ทำงานอยู่ในอุตสาหกรรมท่องเที่ยวบวกกับในส่วนของประชากรในพื้นที่ตามทะเบียนบ้าน นะครับซึ่งในขณะนี้เนี่ยก็ทางผู้ประกอบการ ก็ได้มีการสำรวจนะครับของของตนเองที่อยู่ในอุตสาหกรรมท่องเที่ยวแต่ละประเภทแล้ว นะครับในอีกส่วนหนึ่งก็คือ ได้แจ้งให้ทราบถึง สถานที่สำหรับในการฉีดวัคซีนให้กับประชาชน นะครับซึ่งในเบื้องต้นเนี่ยทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดชลบุรีเนี่ยได้มา ดูสถานที่ในเมืองพัทยานะครับแล้วก็ได้กำหนด พื้นที่ก็คือบริเวณศูนย์กีฬาแห่งชาติภาคตะวันออกซอยชัยพฤกษ์นะครับหรือว่าที่สนามอินดอร์ นะครับซึ่งทางเมืองพัทยานี้ได้เสนอไปเพราะว่าเป็นสถานที่ที่มีความกว้างขวางมีที่จอดรถ นะฮะเป็นจำนวนมากแล้วก็มีทางเข้าออกได้หลายทาง นะครับซึ่งในเบื้องต้นก็ได้ชี้แจงให้ทางสมาคมชมรมทราบไปแล้วว่าในเรื่องของการฉีด ทั้งหมดเนี่ยในการที่ได้วางไว้เนี่ยก็คือบริเวณ อินดอร์ที่ซอยซอยชัยพฤกษ์นะครับ ในอีกเรื่องหนึ่งก็คือในเรื่องของมาตรการในการที่จะ จัดงานนะครับหรือว่ากิจกรรมต่างๆหลังจากที่โควิด สิบเก้า เนี่ย นะครับได้เข้าสู่ในสถานการณ์ ที่ผ่อนคลาย นะครับแล้วก็สามารถที่จะ เริ่มมีการจัดจัดกิจกรรมต่างๆนะครับซึ่ง ในการพูดคุยกันเนี่ยนะครับทางสมาคมชมรมก็เห็นด้วยกับทางเมืองพัทยาในการที่จะมีการ จัด กิจกรรมต่างๆนะครับบริเวณในในพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ เป็นที่โล่งแจ้งนะครับแล้วก็เป็นการจัดกิจกรรมที่ ไม่ใหญ่นะครับแต่มีความถี่ในการจัดกิจกรรม นะครับเพิ่มมากขึ้น นะครับอย่างอย่างยกตัวอย่างในส่วนของ เรื่องเทศกาลว่าวที่ผ่านมานะครับแล้วก็ในส่วนของ กิจกรรมของหอการค้าไทยที่ร่วมกับหอการค้าจังหวัดชลบุรี นะครับและเมืองพัทยาในการจัดงานแสดงสินค้านะครับที่บริเวณชายหาด ก็จะเป็นโมเดลสำหรับในการจัดกิจกรรมที่จะต้องมีมาตรการในการที่จะป้องกัน การแพร่ระบาดนะครับของโควิด สิบเก้า ได้อย่างเข้มข้นนะครับก็ก็จะเป็นงานจะเป็นงานที่มีมาตรการนะครับที่เป็นต้นแบบสำหรับในการจัดกิจกรรมในครั้งต่อๆไปนะครับ ในอีกส่วนหนึ่งก็คือ ในเรื่องของ การ ที่จะดำเนินการในการที่จะแก้ไขปัญหา นะครับเกี่ยวกับเรื่องของสถาน สถาน สถานประกอบการที่เป็นที่พักนะครับหรือ โรงแรมหรือว่าเป็นสถานที่พักที่เป็นในในลักษณะเดียวกัน ที่ในปัจจุบันนี้เนี่ย ยังไม่ได้รับการจดทะเบียนนะครับตามพระราชบัญญัติโรงแรม นะครับซึ่งในขณะนี้อยู่ในระหว่างการที่จะสำรวจจำนวนของสถานประกอบการต่างๆเหล่านั้น นะครับเพื่อที่จะนำเสนอไปทาง ส่วนกลางหรือทางกระทรวงมหาดไทยในการที่จะดำเนินการในการแก้ไขปัญหา ในส่วนของเรื่องที่พักนะครับที่ มีและมีลักษณะเดียวกันกับโรงแรมที่ไม่ได้มีการจดทะเบียนเป็นโรงแรมนะครับเพื่อที่จะทำให้ ที่พักเหล่านี้เนี่ยซึ่งในปัจจุบันนี้ก็เป็นสถานที่ที่นักท่องเที่ยว ไม่ว่าจะเป็นชาวไทยหรือชาวต่างชาติที่เดินทางเข้ามานะครับได้มา ใช้บริการอยู่นะครับแต่ก็ ไม่ได้มีใบอนุญาตที่เป็นโรงแรมนะครับก็ก็อยู่ในช่วงที่การสำรวจแล้วก็จะนำเสนอ นะครับไปทางกระทรวงมหาดไทยนะครับซึ่งเป็นผู้ที่รับผิดชอบตามพรบโรงแรมอยู่นะครับ หลักๆก็ก็จะจะเป็นอยู่ในส่วนของ ในเรื่องของการพูดคุยกันเป็นเป็นประจำในทุกเดือนแบบนี้อยู่แล้ว
ในเรื่องค่ะเรื่องของการจัดเก็บขยะติดเชื้อที่มีการปรับลดราคาเนี่ยค่ะในตรงนี้เราจะดำเนินพิจารณาการยังไงต่อไป
วันนี้เนี่ยทางทางผู้แทนของทาง สมาคมและชมรมผู้ประกอบการท่องเที่ยวทั้งหมดเนี่ยก็ได้นำเสนอเรื่องนี้เช่นเดียวกันนะครับ ที่ได้มีการเรื่องการจัดเก็บขยะติดเชื้อซึ่ง ค่อนข้างที่จะมี ราคาสูงนะครับประมาณ ที่ ยี่สิบหก บาทต่อกิโล นะครับ ซึ่งก็ทำให้เป็นเป็นภาระต่อคนที่เป็น เอ แอล คิว หรือว่าเป็นเป็น เอส คิว อยู่นะครับ ซึ่งก็จะได้ ให้เมืองพัทยาเนี่ยได้พิจารณาในเรื่องของการที่จะทำอย่างไรถึงจะ ลด ราคาตรงนี้ลงไปได้นะครับ เพราะว่า เป็นการจ้างเหมานะครับ เป็นการจ้างเหมาในเรื่องของการที่จะ มารับผิดชอบเกี่ยวกับในเรื่องของการจัดเก็บขยะติดเชื้อ ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ย ขยะติดเชื้อในในเมืองพัทยาทั้งหมดเนี่ยจะเป็นการจัดเก็บจากคลินิก นะครับ การจัดเก็บกับคลินิก หรือว่าสถานพยาบาลต่างๆนะครับ ในคราวนี้เนี่ยพอ ทางกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยประกาศให้ไม่ว่าจะเป็น หน้ากากนะฮะหน้ากากอนามัยหรือว่าของใช้ที่เกิดจากผู้ที่มีมากักตัวเนี่ย เป็นขยะติดเชื้อทั้งหมดเนี่ยก็จึงทำให้ ปริมาณเพิ่มมากขึ้นนะครับ แล้วก็มาเป็นเป็นสิ่งที่ทำให้ผู้ประกอบการสถานท่องเที่ยวต่างๆเนี่ยก็ได้นำเสนอว่าเป็นเป็นภาระที่เพิ่มขึ้น นะครับของผู้ประกอบการก็จะได้มีการนำเสนอต่อไปเรื่องของการที่จะ ปรับลดแล้วก็ลดภาระเกี่ยวกับเรื่องนี้